เมียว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  เมียวเมียวเมียวเดี๋ยวเราไปทาลิปสติกกันดีกว่าเนาะ เราจะเลือกเศษฉี่ที่ดู งามนะคะ จะใช้เป็น เศษฉี่เลยค่ะ เป็นเศษฉี่ที่น้องๆอ่ะ ไม่เคยใช้มาก่อนนะคะเราจะลองทากัน พวกฝรั่งเขาจะชอบใช้นะคะ มาดูกันมันจะสวย อุ้ยอุ้ย โอ้สวยมากค่ะ นะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่เลี้ยงเราดูนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะพี่เลี้ยงดูสิคะสวยไหมคะ หันดูสิ สวยมากเลยค่ะใช่ไหมคะ
อันนี้คือแต่งหน้าทำอะไรคะเนี่ย
แต่งหน้าไปออกเดทค่ะ เราจะทำเป็น
อืม สวยไหมคะถ้าน้องอายสวยก็ให้เพื่อนๆเมนไว้ที่ข้างใต้คลิปนะ
เพื่อนๆค่ะ ถ้าสวยกดหนึ่งนะคะถ้าไม่สวยกดสองนะคะ
จ้าแล้วก็วางสิคะ
ต่อไปเราจะเขียนวงกลมตรง อ่ะและอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์ด้วยกด subscribe ด้านล่างพี่ไอตรงนี้เลยนะ ถ้าน้องๆอยากดูพี่ทำคลิปอะไรอีกน้องๆ ให้กดว่า อะไรนะคะพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงคะต้องพิมพ์ไปที่ไหนคะต้องพิมพ์อะไร
ใต้คลิปค่ะใต้คลิปนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องพิมพ์ไปดูวิดีโอที่ไหนคะ
YouTube ค่ะแสงจันจันค่ะ
ใช่ค่ะแสงจันจาน YouTube Family แกงนะคะ คลิปนี้พี่ขอ ทำคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพี่ จะมาทำทำคลิปตัวตลกดี เอส ตัวตลกไม่ดีนะคะถ้าอยากดู กดหนึ่งนะคะถ้าอยากดูมากๆกดสองนะคะเราจะได้ทำรีบ สร้างคลิปนี้ขึ้นมาเร็วๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ love love นะคะบ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ